โหด มัน ฮา สัปดาห์นี้
มนุษย์ยุคหินในตำนานมากำจัดไอ้พวกเหล่าผู้กล้าทั้งหลาย
ต่อให้มันเก่งขนาดไหนแล้วก็ มันก็ไม่สามารถที่จะผ่านด่านของ
เป็นอะไรอ่ะ ดังนั้นแล้วก็มันจะถึงวันตายของพวกมันแล้ว
14:45 น.ห้ามพลาด
Haley Konya, H group.
นานมากำจัดไอ้พวกเหล่าผู้กล้าทั้งหลาย
โหด มัน ฮา สัปดาห์นี้
มนุษย์ยุคหินในตำ
ต่อให้มันเก่งขนาดไหนแล้วก็ มันก็ไม่สามารถที่จะผ่านด่านของ
เป็นอะไรอ่ะ ดังนั้นแล้วก็มันจะถึงวันตายของพวกมันแล้ว